คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมได้ชมคลิปนะครับที่ผมแนะนำโชว์รูมของ NIK Studio นะครับที่ย้ายไปที่ใหม่คุณผู้ชมจะเห็นว่าผมแนะนำพวกแผ่นซอฟต์แวร์ที่หายากๆแล้วก็คุณภาพสูงๆให้เห็นนะครับ ในงาน BAV HI-END Show สองพันยี่สิบสี่ นะฮะคุณนัทนะครับยกเอาแผ่นต่างๆเหล่านั้นนะครับมาให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งในงานนี้นะครับในราคาที่พิเศษจริงๆนะครับผมคุณนัทนำแผ่นอะไรมาบ้างครับ
ก็ส่วนมากเป็นแผ่น audiophile ระดับ
ครับ
rare item ฮะ
ค่ะ
เพราะเราอยากได้แบบ ให้ลูกค้าได้ สัมผัสกับ แผ่น rare item ดีๆ หายากๆ
ครับ
แต่เรานำเสนอในราคามิตรภาพฮะ
อ่า
ก็ สองวันที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จฮะ
ครับ ครับผม
ฮะ
คุณ
มีมีลูกค้าหน้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นหลายเจ้า
อืมครับผม คุณผู้ชมครับผมบอกได้เลยนะว่าที่บูธแผ่นซีดีและแผ่นเสียงของคุณนัทมีที่เด็ดนะครับคุณผู้ชมต้องลองมาค้นๆแล้วคุณคุณผู้ชมจะเห็นแบบพวกแผ่นที่แบบดีๆนะครับที่คาดไม่ถึงอ่ะ
เนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลัง
เจอเนี่ยเจอจะเห็นเจอในนี้แล้วในราคาที่แบบพิเศษจริงๆนะฮะคุณนัทแบบทุ่มให้คุณผู้ชมเพื่อจะได้แผ่นเสียงดีๆหรือว่าแผ่นซีดีดีๆไปฟังนะครับผมนะฮะมาที่บูธของ NIK Studio นะครับอยู่บริเวณชั้น เก้า นะครับเดินตรงเข้ามาก็จะเจอคุณนัทนะครับมีแผ่นดีๆมากมายนะฮะคือคือบอกเลยว่าไม่มีแผ่นไหนที่ไม่ดีนะครับแล้วก็ไม่มีแผ่นไหนที่ไม่ราคาพิเศษนะครับถ้าคุณผู้ชมเป็นคนรักเสียงเพลงนะฮะสะสมแผ่นเสียงสะสมแผ่นซีดีนี่คือบูธที่คุณผู้ชมต้องมาแวะให้ได้นะครับในงาน
เรื่องจริงครับ
BAV HI-END Show สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park นะครับสุขุมวิท 22 นะครับ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่มนะครับเข้าชมงานฟรีด้วยนะครับพรุ่งนี้นะครับวันสุดท้ายคืนนี้ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปแล้วนะครับ เตรียมตัวไว้พรุ่งนี้มาแต่เช้าแล้วก็มาคุยนะครับคุณผู้ชมอาจต้องใช้เวลานานสักหน่อยแต่รับรองว่าได้แผ่นซอฟต์แวร์ดีๆอย่างแน่นอนอ่ะสุดท้ายคุณนัท
ครับก็ร้านเรานำเสนอสิ่งที่ดีๆอย่างที่กล่าวไว้ตั้งแต่แรกนะ
ครับ
ปัญหาก็คือมันเยอะมากเพราะฉะนั้น
<laughs> ต้องมาดู
อยากให้พรรคพวกนี่
ใช่
มามาได้สัมผัสแล้วก็ต้องใช้ความพยายามหน่อยฮะของดีนี่มันมักจะมีน้อยแล้วก็หายากต้องค่อยๆชุยค่อยๆเลือกกันไปครับ
ใช่ ครับผมนะฮะ
แต่รับรองว่า
คือ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแล้วก็ happy กลับไปแน่ๆครับ
ครับผมโอเคครับพรุ่งนี้นะครับเจอกันนะครับที่บูธของ NIK Studio ครับผมชั้น เก้า สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณคุณนัทครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับ